มาครับเปิดศักราชใหม่ด้วยเกมสาวถ้ำครับในช่องตองแจ็ค วี สอง ครับหรือว่าช่องสำรองของผมนั่นเองฮะก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะช่องสำรองยังไม่มีใครติดตามทีนะฮะก็เดี๋ยวจะมีแจกเร็วๆนี้นะครับในช่องสำรองก็กดติดตามกันไว้เลยนะก่อนจะไปไหนไกลนะฮะผมขอประชาสัมพันธ์กันก่อนนะตอนนี้เว็บที่ผมเล่นครับมีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่นะฮะฝากสามร้อยแล้วเพิ่มอีกหนึ่งร้อยไม่ติดเทิร์นแล้วก็ทุกยอดฝากรับเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วตอนนี้ผมมีกลุ่มเป็นของตัวเองนะเป็นกลุ่มบอกเวลาโบนัสไทม์ภายในกลุ่มครับสนใจก็สามารถ add ไลน์ได้เลยครับมีลิงก์ไลน์ผมแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ มาวันนี้มีทุนอยู่ร้อยกว่าบาทครับมาจัดสาวถ้ำกันหน่อยครับ มาระเบิดถ้ำกันครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเดินเงินนะครับในทุนที่เรียกว่าน้อยมากๆนะฮะประมาณร้อยนิดๆนะฮะ ใครที่มีทุนน้อยๆนะฮะก็สามารถเล่นตามได้นะแล้วก็ทำความเข้าใจได้นะว่าวิธีการเล่นของผมเนี่ยปกติแล้วเล่นแบบไหนนะฮะ โอเคมา เปิดหัวด้วยสาวถ้ำไปเลยนะฮะสำหรับช่องใหม่นะ มา bet สามไปก่อนครับ ตอนนี้เราจะโฟกัสไปที่ bet สามกับ bet ห้าเป็นหลักนะฮะในการเดินเงินของเราเนี่ย ก็จะมีวิธีอยู่ที่ปรับ bet ขึ้นลงเรื่อยๆนะฮะ สลับไปที่ bet สามกับ bet ห้าตลอดเวลานะฮะ เราจะไม่แช่ bet เด็ดขาดนะแช่ bet คืออะไรฮะแช่ bet คือการกด bet เดิมซ้ำๆซ้ำๆนะฮะเราจะไม่เล่นแบบนั้นนะฮะ โอเคมาถึงเวลาเลยครับก็กด bet ห้าไปเลยครับไม่ต้องกลัวเจ๊งนะเดี๋ยวมันมาแน่ครับ มาแต่ก็บอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ชัวร์เสมอไปนะฮะวิธีการเล่นแบบนี้นะ โอเคแตกนอกได้ห้าสิบบาทครับยังพอได้ลุ้นอยู่นะฮะ ไปต่อครับ bet ห้า เดี๋ยวถ้ามันเริ่มไม่โอเคแล้วเราค่อยปรับ bet ไปที่ bet สามต่อนะฮะหรือว่าถ้าเกิดมันขึ้นมาสัก สามสี่ร้อยก็เล่น bet สิบได้ครับแล้วเข้าหรือเปล่า scatter ถ้ามาจะดีมากนะครับ โอ้โหไม่มาครับโอ้โหยัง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  ยัง ยังไม่มาอีกสัตว์มาโอเคครับเข้า scatter สักทีนะฮะก็ มา ลุ้นหมุนฟรีๆครับ ไม่ต้องซื้อครับช่องนี้ไม่เน้นซื้อครับเน้นกดนะฮะ มา free spin เกมนี้ก็เป็นแนวสะสมตัวคูณนะฮะ ยิ่งคูณเยอะช่วงท้ายๆนะก็บวกเยอะครับแต่ว่า ตอนนี้ครับคูณสี่อยู่เลยครับ ค่อนข้างแย่นะตอนนี้ ไม่ใช่ค่อนข้างครับคือออกทางเหี้ยเลยครับแบบนี้ โอ้โห เพิ่งมาครับ โอ้โหร้อยหนึ่งก็เอาครับไม่เป็นไรนะครับร้อยหนึ่งผมเอานะ โอ้ ร้อยสิบเก้าบาทครับเข้า free spin bet ห้าได้ร้อยสิบเก้าก็ ก็แย่ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับเหี้ยขนาดนั้นนะครับแต่ก็โอเคครับได้ร้อยกว่าบาทนะครับ อืมเราไป bet ห้ายาวๆเลยแล้วกันนะฮะยังไม่ต้องแช่นะครับเฮ้ยทุยยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับพูดผิดพูดผิดนะฮะ ก็แช่ไปยาวๆเลยครับ bet ห้าครับตอนนี้ ขอให้เข้าเฮ้อะนะ ใจจริงเนี่ยอยากเล่น bet สิบด้วยนะครับแต่ว่า กลัวมันหมดไวครับ bet สิบเนี่ยเล่นทุนสองร้อยเนี่ยมันได้ประมาณยี่สิบหมุนนะครับ แต่ว่าเอา bet ห้าก่อนแล้วกันนะฮะ เอาให้มันหมดหมดก่อนครับ โอ้ย เหมือนจะหมดจริงว่ะยังไงวะเนี่ย เหมือนจะหมดจริงด้วยฮะ bet สิบมา กดมือไปครับ ยังไม่ต้องกดหมุน auto นะ เรากดมือไปก่อนนะครับ โอเคสวยครับ โอ้ได้นอกตอนนี้โอ้โหเข้าฟรีไอ้สัตว์มาแล้วจะตะโกนทำไมโอเคครับ ตอนแรกจะตกใจที่ได้นอกเรื่อยๆนะแต่ตอนนี้ เข้าฟรี bet สิบครับก็ถือว่าโอเคนะ เข้าฟรี bet สิบครับเข้าฟรี bet สิบเนี่ยไม้กูได้แล้วนะตอนนี้ยังคูณสองอยู่เลย ยังไม่มาเลยอะไรก็ได้ตอนนี้นะ คูณสี่ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาคูณหกครับดีแล้ว มาครับร้อยหกสิบสองแล้วก็วายโอ้โห มาสองร้อยสี่ คูณอีกสิบสอง โอ้โหรัวๆไปครับ ไม่บวกไม่รู้จะพูดยังไงมาอีกเจ็ดร้อย แล้วกูพากเป็นเรือหางยาวเลยว่าไงวัยรุ่น โอเคสวยมากครับได้มา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ครับโอ้โหโคตรสุดแต่สุดได้กว่านี้ถ้ามาอีกนะฮะมา อะไรก็ได้มา เออสวย ถ้าวายติดรัวๆจะสวยมาก โอเคได้มาสามร้อยแปดสิบสี่ก็ยังโอเคโอเคเอาเอาเอาตอนนี้ก็พัน ได้มาพันแปดนะครับ รวมของเก่าก็พันเก้ายังไม่พอ โอ้โหจบที่ สองพันน่ะ แต่ก็โอเคครับได้มาที่ สองพัน บาทนะฮะก็ถือว่าเปิดซิงช่องได้สวยมากๆนะฮะ ได้มาทั้งหมด สองพัน กว่าบาทครับได้รอบนี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาททุนหนึ่งร้อยก็ถือว่าสวยมากๆนะฮะ ก็อย่าลืมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับติดตามช่องใหม่กันด้วยนะฮะเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆบ๊ายบาย